ฉันไม่รู้เลยว่าเป็น อะไร และไม่เข้าใจตัวเองที่เป็น แบบนี้เลย จนวันหนึ่งเธอเดินเข้ามา โลกที่สีเทานั้นเริ่มเปลี่ยนไป คงเป็นความรักที่ทำให้ใจ รู้สึกอีกครั้ง ว่ายังยิ้มได้ ก็เพราะเธอ เธอทำให้ฉันรู้จักว่าใจฉันตอนนี้ นั้นเป็นอย่างไร อยากจะบอกให้เธอฟัง ทุกอย่างแต่ไม่บอกให้เธอฟัง สักอย่างเพราะทำไม่ได้ มากมายเกินไป ที่จะบอกทุกๆอย่าง ว่ารู้สึกอย่างไร โลกที่สีเทา
รู้สึกอย่างไร
สวัสดีค่
สวัสดีครับอย่างไรนะฮะ
นะศรรามอรุณสวัสดิ์ครับ
ยังหล่อเหมือนเดิมนะคะเนี่ย
ทำไมร้อง
ของแจ็ค
เหมือนเดิม
สั้นจังเลยวันนี้ทำไมร้องสั้นจังเลย
เพราะเดิมครับ ร้องสั้นเพราะว่า
เรามีเวลาให้คุณสิบห้านาที
จะได้มีเวลาคุยกันนานๆ
อ๋อ
คิดคิดถึงทุกคนมากเลยครับ
เมื่อกี้นี่คุณธัญเลศถามเข้าก่อนนี่ถามว่า
ถามว่า
สรุปค่ายอะไร
ไม่มีค่ายฮะ
นี่ทำเอง
อ๋อมีค่ายคือเป็นของดุล Music Production and Family คือเพื่อนเนี่ยอดุลไฟเดย์เนี่ยเรียนหนังสือที่เซนต์คาเบรียลด้วยกัน
เออ ครับ
ค่ะ
แล้วไปเจอกันที่งานแต่งงาน
อืม
ครับ
อืม
ปกติอดุลเขาเล่นเป็นมือกีตาร์
ครับ
ครับ
เขาไม่เคยแต่งเพลงคุณบอยตรัยเป็นคนแต่ง
ครับ อ่า
วันหนึ่งเขาแต่งเพลงเสร็จเราก็เจอกันที่งานแต่งงานเขาก็บอกผมว่าให้ผมมาเดินเล่นๆใน เอ็ม วี ให้หน่อยได้ไหม
อืม
พอดีผมก็ทำ production house อยู่แล้ว
อ่า
ผมก็เลยบอกว่าผมทำ เอ็ม วี ให้เลย
อ๋อก็เลยเป็น เอ็ม วีเกิดขึ้นมา
อืม
เพลงกลับมาไม่ได้เป็นเพลงแรกของอดุลร้องอดุลร้อง
อืม
อืม
ค่ะ
ผมเล่นแสดง เอ็ม วี ให้แล้วก็กำกับให้ด้วย
ครับ
แม่
เพราะ
แล้ว
ไม่อะไร
จริงๆนะ
อยู่อยู่พออยู่อยู่
สุดยอดครับสุดยอด
สิบ
อยู่อยู่มาวันหนึ่งอดุลโทรมาบอกว่า
ว่า
ผมนึกว่าเขาจะใช้งานผมอีก
ครับ
คือเรียกใช้บริษัทเราเขาโทรมาบอกว่าเขาแต่งเพลงคืนให้เรา
อืม
เป็นเพลงที่เราสามารถที่จะร้องมอบให้กับแฟนเพลงของเรา
อืม อื
อ๋
ที่
ม
อ
ที่รักแล้วก็เมตตาเรามา ยี่สิบห้าปี
โอ้โห
ยี่สิบห้าแต่
ค่ะ
ตีใหญ่ตีใหญ่
เพลงนี้พี่ เดี๋ยวพี่ไม่ได้ร้องเพลงมาสิบปีแล้ว
ตีใหญ่
ใช่ครับไม่ได้ร้องเพลงมาสิบปี
สิบปีแล้วเป็น
แต่เมื่อกี้คุยกันก่อนเข้ารายการเรามันคุยกันเลยว่าเอ้ยอยากทำอะไรทำผมว่าอยากร้องก็ร้อง
ครับผม
ใช่
แล้วมันเพราะจริงๆนะเพลงนี้
เพราะเป็นคนเสียง
ฮะ
เพราะผมมันผมฟังครั้งแรกเมื่อกี้นี่แหละนั่งอยู่กับแจ็คเฮ้ยเพราะอ่ะแจ็ค
เพราะ
ใช่ครับ
เสียดายเลยว่าสั้นไปสั้นไป
ครับ
ต้องไปต้องไปฟังเต็มๆนะ
ฮะ
ฮะ
ครับใน YouTube ก็มีแล้วตอนนี้
YouTube ก็พิมพ์รู้สึกอย่างไรศรราม
อืม
อ่ารู้สึกอย่างไร
ค่ะ แล้วแล้วแฟนๆว่ายังไงบ้างคะ
ครับ แฟนๆก็ให้การตอบรับดีครับและที่สำคัญก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆที่อยู่ในวงการ
ครับ
ทุกๆวงการเลยนะครับที่ช่วยกันบอมวันที่ เอ่อเพลงออก
ครับ
ทุกคนช่วยกันลงหมด
ลงอินสตาแกรม ลงเฟซบุ๊ก
อือฮึ
ลงอะไรให้นะครับ
ใช่
ครับพี่บอยโกศิยพงศ์อะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่แค่นั้นหรอกต้อง
คุณแอมพัชราภา
ยังไงครับผม
ต้องขอบอกว่า
คุณนุ่น
ครับ
ว่าลงแป๊บเดียวมีคนหนึ่งร้องได้เลย
เป็นไงฮะ นี่
ฟังครั้งเดียวแล้วร้องได้คุณตู่นันทิดา
อุ้ยคุณรู้ด้วยเห
อืม
คุณตู่นั้นก็ผมดูในอินสตาแกรมเดี๋ยวเรามีภาพอันนี้
รอ อ่าอ่า
นี่
ดูดิฟังพี่ตู่
นี่
น้าตู
ร้องหน่อยดีก่ว่านะ
น้าตู่ถ่ายบัลลังก์เมฆด้วยกันครับถ่ายบัลลังก์เมฆ
เออปุ๊บร้องได้เลยทันที
ใช่ครับผม
นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้มีไหมฮะมีคลิปไหม
ฮะ
<coughs> นี่พี่ตูน
นี่
<coughs> โอ้โห
โอ้
แม่
เนี่ยฮะ
เอ้ย
แล้วพี่ตู่ก็ยังร้องสั้นเลยอ่ะ ต้องไปดูใน YouTube ไงใช่ไหม
คุณจะลองสักท่อนนะ
ไม่แจ็คแจ็คดูบ้างหรือยัง
ดูโอ้อาจารย์ ผมนี่ลูก
คือที่ที่
อาจารย์
น้องอาจารย์เนี่ย
คือที่แจ็คมีวันนี้นะแจ็คก็เรียกพี่วู้ดดี้ว่าบอส
เออ
ใช่
เรียกพี่ว่าอาจารย์
ครับผม
คือมันหลายตังค์มากแล้วแจ็ค แจ็คไม่เคยคิดจะตอบแทนบ้างเหรอ
ดูอยู่ดูอยู่
อาจารย์อะไรอาจารย์ทางด้านไหน
เออ
อาจารย์ศรรามเรื่องคอบอลนี่ไว้ใจเขาเลย
เออ
ทุกแมตช์รู้หมด
ทุกแบบ
ศุกร์เสาร์
รู้หมด
เสาร์ที่นี่
รู้หมด
ทุกเสาร์ครับทุกคนศุกร์ทุกศุกร์
เออ
เป็นยังไงครับ
เสาร์ แจ็คแฟนฉันขึ้นตลอดเวลาโทรศัพท์
ว่าเออ
คือต้องการจะรู้ว่าคู่ไหนคู่ไหนคู่ไหนแต่ผมเป็น
เออ
โอ้เอาเงินไปเล่นการพนัน
คนไม่แต่ผมแต่
ไม่มีไม่มี
หรือเปล่า
ผมไม่เล่นแต่ผม
เออ
นู่นนู่น
ไม่เล่น
ไม่เล่นผมไม่ชอบการพนันการ
นู่น
แต่เขาอยากรู้เขาอยากรู้
พนันไม่ได้กินเงินผมแน่นอนเพราะว่าหมดตั้งแต่บอลโลกแล้ว
เขาอยากเขาอยากรู้เขาอยากรู้
ต้องบอกว่า คือฟุตบอลเนี่ยอาจารย์เขาเก่งอยู่แล้วทำรายการฟุตบอลด้วยก็เลยโทร
ใช่ใช่ผมชอบดู
เออ
ถามเขา
บอลชอบดูบอล
เออ
แล้วเสาร์นี้แมนยูเป็นไง
อืม
ดีดี
ดีนะ โอเคนะ
อืมดีดี
แมนยูไปได้ไปได้
พี่หนุ่มทำไมพี่หนุ่มหน้าเด็กตลอดเวลาเลย
อ่ะ เออ
ผมอะฮะหน้าเด็กผมออกกำลังกายผมใช้สูตรเดียวกับวู้ดดี้
เออ เออ
ครับ
อืม
คือผมเชื่อว่าสุขภาพแข็งแรงเนี่ย
เพราะเคยมีคนพยายามจะเอาศรรามไปทำโบท็อกไปทำเลเซอร์ศรรามจะไม่ยอมไปเพราะอะไร
ผมผมรู้สึกว่าผมกลัวหน้าเปลี่ยน
ครับ
ค่ะ
ครับเพราะว่าคนเห็นผมมาตั้งนานแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้
อือฮึ
อืม
ครับ
อือฮึ
ผมก็ให้มันตามวัยของมันนะครับ
แต่หน้าหน้าไม่ได้เปลี่ยนมากตั้งแต่สมัย
อืม
เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา
ใช่
มีมีอยู่ภาพหนึ่งนะต้องขออภัยเอาภาพนี้มานิดหนึ่ง
ครับ
ครับผม
ไม่ใช่มีแต่คุณคนเดียวไหนดูภาพนี้หน่อยดีกว่ามีใครคุ้นๆอยู่ในภาพนี้เอ๊ะเอ
โอ้โห
่ย
ธัญญา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มี
มาแล้ว
มีธัญญาด้วย
พี่ย่าคนไหนอ่ะ
มีแอนดริว
เออใคร
แอนดริวแล้วก็มีมีทันว่ะ
ธัญญาก็อยู่ตรง
มี
แอนทอง
พี่ย่า
ทันแอนทอง
ผสม
ทันมีกบ
ผสม
กบสุว
กบสุวนันท์
กบ
นันท์เออพี่ยาคนกลางไง
พี่ย่าคนขวาป่ะ อ๋อคนกลางผม
คนกลางขวานั่นแอน
เออ
อ๋อ
ธัญญาเล่ก็น่าจะยี่สิบห้าปีพอๆกับศรรามอ่ะนะ
ใช่
เฮ้ยนี่เพิ่งออกฉบับอาทิตย์ที่แล้วเอง
อ๋อเหรอ ไม่พี่หนุ่มทำไมพี่หนุ่มไม่ยอมไปร้อยไหมไม่ยอมไปทำโบท็อกซ์ทั้งๆที่ทุกวันนี้มันเป็นอะไรที่เปิดกว้างมันไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนแล้วอะ
ไม่ไม่ ผม คือคือคือไม่ใช่ว่าผมไม่ทำนะคือผมไปไปทรีทเมนต์ก็ไปนอนนวดหน้า
ครับผม อ๋อ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยถ้ามีเวลาว่าง
ครับผม
อืม
แล้ว
เพราะว่านวดหน้าเขาจะแบบนวดตัวด้วยเวลาเตะบอลเมื่อยของเมื่อย
อืม
นี่ไง
ขา
เออ
มันก็ไปแบบเป็นแพ็กเกจทีเดียว
แล้วตกเย็นเป็นไง
ตรงนี้ก็สบายเลยครับ
ตกเย็น
สบายครับผมโอเค
นอนเร็วสวดมนต์
โอเค
ทำไมฮะ
นวดธรรมดานะไม่ได้นวดแบบ
รถ รถธรรมดาไม่เพราะว่าผมดูตามไอจีอาจารย์อยู่
ครับ
อืมอาจารย์
นะฮะ
เขาเป็นคนธรรมะธรรมโมมาก
อาจารย์
ใช่ผมชอบทำบุญ
อนุโมทนาบุญด้วยนี่
อ่าดีมาก
พี่หนุ่มตื่นมาตักบาตรทุกเช้าเลยเหรอตอนนี้
ตักบาตรตลอด
คือที่ตักบาตรเพราะว่าเวลาไปถ่ายละครเนี่ยเราต้องขับรถไปตอนเช้า
โอ
อืมอืม
ก็จะเจอพระสงฆ์ที่เดินบิณฑบาต
้ ครับ
ครับ
อืม
ก็แวะใส่บาตรครับ
ค่ะ
อืม
อืม
แล้วตอนนี้ละครเป็นยังไงบ้างคะ
ละครมีบัลลังก์เมฆกับสลักจิต
กี่เรื่อง
เออ
ค่ะ
ครับบัลลังก์เมฆก็จะมีผมพี่เต๋าพี่มอสพี่อ้อมพี่ยดา
อือหือ
เออ
สามพระเอกหนึ่งนางเอก
มันน่าจะถ่ายืยากนะเพราะว่าละครเรื่องนี้มันมีหลายตอนไม่เท่าที่
อ ม
มันมี
มันมีเรื่องเยอะนี่ใช่ไหม
มันมีหลาย part
ครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งรุ่นแม่ก็จะมีอาตู่นันทิดา
อืม
อาโยทัศวรรณ
ครับ
ครับ
แม่จุ๋มอุทุมพรพี่เปิ้ลจารุณี
ครับ ครับ
แล้วก็มาเป็นรุ่นพี่หนุ่มแล้วก็เป็นรุ่นเด็กก็เป็นน้องกันเดอะสตาร์
อืม
อ
อืม
น้องเจด
ืม
อืม
น้องเชลีนน้องมาร์ช
ครับ
ซึ่งดาราเยอะมากบัลลังก์เมฆ
ใช่ครับ
ขอบอกติดตาม
แล้วก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งกำลังจะเปิดก็คือสลักจิต
โอ
อ่า
อาเดียวกับ
้
อ่า
จอย
อ่า
ครับ
โห
แต่จริงๆทุกปีเราเคยไปเป็นแขกรับเชิญของคุณศรรามทุกวันยังทำรายการทีวีอยู่ไหม
ทุกวันนี้หยุดทำก่อนครับ
ทำไมฮะเจ๊เล้งมาเยือน
เพราะว่าคิวคิวคิวละครเจ็ดวัน
อ๋อไม่ใช่อ๋อคิว
ไม่มีเวลา
เน้นทำละครครับ
เจ็ดวัน
ใช่
คือหมายถึงไปถ่ายละครอย่างนี้เจ็ดวัน
นี่ไงวู้ดดี้เห็นไหมพอถึงเวลาต้องถ่ายละคร
เออ เออ
ก็งานพิธีกรไม่ทำเลย
เออ
อืม
เราทำละครอย่างเดียว
เออ
ใช่
คือโฟกัสอะไรมันอย่างเดียวไม่ได้ทำ
ใช่ใช่
ไม่ได้ทำร้อยแปดพันเก้าล้านอย่างแบบคุณมดดำนะคะ
เอ
แม่
ใช่
อ
อ่า
ใช่ใช่
ทำทุกอย่าง
อืม
ทำอย่างนั้นไป
บ้านก็ทำบ้านนี่โอ้โหหมดไปหลายล้านนะครับผม
ยังไงจริงหรือเปล่ายัง
เอาเขานี่เขาเป็นคนกตัญญูผมรักเขามากคนนี้
ไปมาแล้ว
อ่ะเล่าให้
อุ้ย
วูดดี้
ฟังสิ
อุ้ยห้องผู้ชายสี่ห้องอ่ะ
มีด้าน
ไปมาแล้วอ่ะ
กตัญญูกับผู้ชาย
ไม่
อ๋อห้ามพูดเหรอ
กตัญเขากตัญญูมากนะ
ไหนลองเล่าด้านสว่างของมดดำให้พวกเราฟัง
คือเขาเป็นคนรักคุณพ่อคุณแม่มาก
บ้าเขาก็ เออ
เอาจริงอันนี้เรื่องจริง
เออ
แล้วเราตั้งแต่ไหนตั้งแต่เจอเขาตั้งแต่เป็นเด็กแล้วอ่ะเขาพาเราไปทานข้าวที่บ้าน
เขิน
เออเห็นไหมล่ะ
เขาเป็นสสหญิงฉะเชิงเทราไง
อีบ้า จะบ้าพี่หนุ่มกลับมา
ถามเรื่องความรักดีกว่า
อ่
เออมีไหมพี่หนุ่มมี
เป็นยังไงบ้าง
าดีดี
แฟนไหม
คะมีหรือเปล่า
ดี
อยากให้เมื่อกี้ที่ Apple กับ Facebook อ่ะ
อ่า
เก็บสเปิร์มพี่อย่าง
เขาทำเขาทำให้ผู้
เก็บสเปิร์ม
เงี้ยเหรอ
เขาทำให้ผู้ชายมีลูกได้บ้างอ่ะ
เอ
พี่หนุ่ม
อ
พี่หนุ่มน่าจะเก็บสเปิร์มนะลูกจะได้ออก
เออ
นี่
มาหล่อๆเนาะ
ไม่คือคือคิด
อ่ะพี่หนุ่มไปเก็บสเปิร์มไว้เดี๋ยวจะเอาขวดมาเก็บให้
คิดให้แต่ผู้หญิงอ่ะคิดให้ผู้ชายบ้างไหมคือเอาสเปิร์มผมไปทำไหม
เออ คือยังไงฝากสเปิร์มคุณไว้แล้วถ้าเกิด
ใช่
เออ
ว่าวันหนึ่งที่จะอยากต้องการก็คือถอนออกมา
เออแล้วคนนั้นก็เป็นลูกเราไง
พี่หนุ่ม
เอออันนี้
ก็ไม่
มีแฟนไหมพี่หนุ่มอย่า
ก็น่าคิด
ไม่ก็ก็ก็ที่คุณ
อย่าอย่าเฉยๆไปเรื่อยมีแฟนมาทุกวันเนี้ย
มีแฟนป่ะพี่
ไม่มีไม่มี
แล้วอยู่คนเดียวอะเหรอ
ใช่อยู่จนชินแล้ว
ไม่มีใครคุยกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเลยเหรอ
ไม่มีครับไม่มี
แล้วมันไม่มีคันคันคันบ้าง
จริงเหรอ
คันมันต้องคันอยู่แล้วไม่มี
อะไรนะ
มันไม่คัน
หรอก
คันคันก็โทรหาแจ็ค
โอ้โห
เดี๋ยวไปกับไปกับแจ็ค
พี่หนุ่มจริงๆไม่มีแฟนเลยเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีแฟนคือเอางี้ผมเคยช่วงแรกที่แบบผมโล่งๆอยู่เนี่ยผม
ว่าไงพี่
เออ
ก็จีบจีบนะจะ
ครับ
เนี่ย
จีบแต่พอดีว่าผมไม่ชอบจีบคนที่เขามีแฟนหรือคุยหลายคนแล้ว
อ่า
อ่าอ่า
อืม
ผมรู้สึกว่ามันผิดธรรมเนียม
อืม
แล้วคุณแล้ว
อืม
พี่หนุ่มแอบโบราณเนาะ
คุณถามเขาตรงๆเลยเหรอว่าคุณคุยหลายคนหรือเปล่า
ใช่
เออ
คุณถามตรงๆเลย
คุณพี่พี่ประโยคแรกเลยผมถามก่อนคำแรกเลยคุณมีแฟนหรือยัง
อ่า
ใช่เปล่า
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่คำตอบที่ได้มาก็คือว่ามีคนคุยด้วยค่ะแต่ไม่ใช่แฟน
ใช่หรือเปล่า
อ่
จนสัก
โอ้งี้ก็ไม่
า
ระยะหนึ่งเนี่ยถึงจะรู้ว่าเป็นแฟน
work
อืม
สู้ผมไม่ได้
ยังไง
ไม่ต้องถามว่ามีแฟนหรือเปล่า
จ่ายเงินเลยอ่ะ
ไปดูหนังกับผัวก็เลย
เนี่ยจ่ายเงิน
เลี้ยงหนังผัวเขามาแล้ว
เฮ้ย
นี่
ทำไมวันนี้วันนี้จัดเต็มขนาดนี้
พี่เวลาเหลือเยอะไหม เวลาเหลือเยอะไหมอ่ะ
หน่อยมาก
เหลือเยอะเลยเหลือ
เลี้ยงป๊อปคอร์นด้วย
เยอะเลย
เหลือทีเหลือทีหนึ่ง
เลี้ยงอะไรด้วยใช่เออเอาไว้เรื่อยเลยยาวเลยเรื่อง
อ่านาทีหนึ่ง
คือ
ความรักนี่
คือเขาถ่ายละครกับผม
เป็นไงฮะ
เออ
เขาเลิกกับแฟน
อืม
แล้ว
อ่า
ปรากฏว่าถ่ายละครไม่ได้
ต้องประกาศให้ทุกคนรับรู้ เออ
จริงเหรอ
ร้องไห้แล้วก็ฟังเพลงแบงค์วงแคลช
เพลงอะไรแบงค์โอแคส
แล้วแบบ hurt hurt ถ่ายไม่
โอ
เกิด
ได้
้
เออผมก็บอกแจ็คแจ็คแจ็คพอเธอเพราะว่า
ฉัน
มัน
เขาจะเข้าฉากแล้ว
อืม
นี่ก็แบบว่า
หายเครียดเพราะอะไรรู้ป่ะล่ะ
แจ็คน้ำตาฉันเบาๆคือแบบทุกคนทำงานไม่ได้อะเพราะแจ็ค
ได้เจ๊มดดำช่วยไว้
ผมเหลือเวลาน้อยผมขอฝากเลยได้ไหม
เออ
ได้ครับอาจารย์
ผมอยากให้ทุกคนเข้าไปดูข่าวสารเพราะว่าผมร้องเพลงรู้สึกอย่างไรเนี่ยเป็นเพลงจีนด้วยนะ
ครับ
อ๋อเหรอฮะ
อืม
ฝากแฟนคลับผม
อ๋อเหรอ
อุ้ย
ครับที่เมืองจีน
ขอสักท่อนได้ไหมจำได้ไหม
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
ผมเป็นทักเป็นภาษาจีนได้ไหม
ได้ไหม อ่าทักทักภาษาจีน
เออที่บอสพูดได้
นะฮะ
ทักภาษาจีน
อ่ะเจอเลยครับ
นี่เอามานี่เอามานะฮะ
เข้าทาง อ่า
นะฮะเอาเลยครับ
เอา
อ่ะจบแค่นี้เหรอ
เอาแค่นี้
อังเปาตัวตัวไก
อ่า 我是
เออ
我ชื่อ
ชื่ออะไร
สอนราม
อ่
อ่า
อ่า
า
อ่า
ติ่มซำอะไรไม่มีแล้ว
จบ
ไม่มีอะมั่ว
ไม่มีติ่มซำ
แล้วก็เข้าไปดูข่าวสารได้นะฮะ
ครับผม
ครับที่
ที่ Facebook นะครับดูน
ครับ
เออ
Music Production and Family นะครับแล้วก็
นี่
Facebook ของศรรามเทพิทักษ์ เอส เอฟ ซี ครับผม
นี่ขึ้นใต้จอแล้วเราจะถ่ายรูปกันหน่อยไหมครับวันนี้มา
นี่นี่นี่ ดูนี่นี่
ดีฮะ
รายการ
ขอยืมกล้องหน่อยครับ
ขอขอกล้อง
นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
ขอยืมกล้อง
อ่า
นี่นี่
เซลฟี่เลยเซลฟี่เลย
ใครจะถ่ายใครจะถ่าย
ด้วยด้วยด้วยโทรศัพท์อะไรนะอาจารย์แจ็ค
ผมผมฮะ ไอโฟน หก plus
อ๋อ
plus
นี่ก่อนไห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 น
มามามา
ไอโฟน หก plus
ไหนไหน
มาหนึ่ง
เอออาจารย์ใส่แว่นดีกว่าใส่แว่นดีกว่า
ถ้างั้นเดี๋ยวเราออกเบรกเดี๋ยวกลับ
อ่ะ
หนึ่ง
มากัน
พัก
สองสาม
เอเดี๋ยวไปไปดูใน
เอางี้ดีกว่า
ไอ จี คุณศรรามแล้วกันนี่
ใช่ครับผม
ครับ
แอดศรรามนี่นี่นี่ underscore
ครับผม
เทพิทักษ์
เทพิทักษ์
ผม
เอาละครับคุณ
นะครับ
ค่ะ
ผู้ชมครับผมอยากจะบอกนิดนึงเดี๋ยววันดีอาจารย์ก่อนดีกว่า ผมจะเข้าเรื่องผมแล้ว
ไม่ผมบอกผมบอกดีกว่าผมขอบคุณวู้ดดี้มาก
อาจารย์ ว่า
ขอบคุณครับ
โอ้นี่แน่นอนแน่นอนเลยบอส
ขอบคุณวู้ดดี้มากขอบคุณมาก
ครับ
ครับผม
เป็นน้องที่น่า
ผม
ยินดีเราจะ
รักขอบคุณแจ็คมาก
รักอาจารย์
เราจะได้เจอกันอีกบ่อยๆได้เจอกัน
รักเหมือนเดิม
ขอบคุณแจ็คมาก
อีกบ่อยๆ
โอเคทุก
ครับผม
อ่ะไป
ขอบคุณมดดำ
คน
ที่กล้องนู้นแล้วไปบอกเลยว่ามี
มาก ฝาก
ช่วงหน้าครับคุณ
อะไรต่อ
คุณพ่อคุณแม่ธัญญาขอบคุณ
ผู้ชมครับต้องบอกว่า
สวัสดีค่
มาก
ตื่นมาคุยตะลุย
ะสวัสดี
น้องรักเจอกัน
ดารานะฮะกอง
ค่ะ
เจอกัน
นี้ครับผมตื่นมาคุยตะลุยดารานะครับผมจะพาไปพบกับคุณแม่ลูกแฝดสุดน่ารักเลย พี่นานานะครับน้องบีนานะฮะแล้วก็น้องบุ๊กลินนะครับต้องบอกว่ารักลูกสองคนนี้มากนะครับเดี๋ยวไปพบกันเลยครับผมช่วงหน้าครับ
นี่ดูคลิปรายการเราเสร็จแล้วอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ด้วยนะครับจะได้ดูรายการของเราแบบต่อเนื่องตลอดทั้งวันผ่านทาง YouTube